สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับผมในช่อง channel ของตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับวันนี้ครับตีอยู่กับ Toyota Corolla Altis เข้ามาใหม่นะครับปี 2019 นะครับโฉมไม่ได้ change แล้วครับใครมองหาโฉมนี้อยู่ผมบอกเลยว่ารีบจัดรีบจองเข้ามาเพราะว่ารถมีแค่คันเดียวนะครับหลุดมาได้ไงนะครับผมสวยแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดรอบคัน ก็คือเริ่มต้นที่ไฟก็หล่อแล้วนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับโฉบเฉี่ยวหล่อๆแบบนี้นะครับ สวยๆเลยสีบรอนซ์เงินนะครับผมใครมองหาไว้ใช้งานเนี่ย กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบชั้นเดียวแบบนี้นะครับ พร้อมสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ รถเขาจะเน้นแบบสปอร์ตสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะเป็นอัลติสโฉมปีนี้แล้วนะครับผม ดูครับไฟหน้านะครับ สวยๆเลยใครมองหาโฉมนี้อยู่รีบจัดรีบจองและผมบอกเลยว่าราคาเร้าใจมากๆนะครับ FC ทุกท่าน นี่นะครับป้ายทะเบียนก เลข9นะครับผมกไก่ทบเท่า8272นะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับผมเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ช่วงรอยต่อนะครับ สวยๆนะครับ ต่อชิดติดเนียนกันปกติเลยนะครับ ยางและยางปี 2022 นะครับแม็กเดิมโรงงานครับ กิ๊บๆแบบนี้นะครับ ผม โช้คเดิมนะครับ จากโรงงานเลยรถแทบไม่ทำอะไรมาเลยนะครับผมกระจกข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ค่อนข้างดูแลรักษาง่ายสวยหรูนะครับผม กระจกตรงนี้นะครับผมเป็นกระจกเดิมโตโยต้านะครับ พร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm นะครับกิ๊บๆแบบนี้เลย ที่จับประตูด้านนี้เป็นโครเมียมนะครับ ผมพร้อมเซ็นเซอร์ล็อกได้ด้วยนะครับ นี่ สำหรับภายในคันนี้นะครับ ผมเป็นเบาะหนังนะครับ จะมี3สีด้วยกันมีสีเทานะครับลูกค้าตัดด้วยกลางแล้วก็สีครีมแล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหสวยครบจบที่เดียวนะครับ ผมระบบออปชั่นให้มาจัดเต็มนะครับ เกียร์ออโต้นะครับกิ๊บๆเลยคันนี้นะครับ ดูจอให้มาเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ สักครู่นะครับ เลขไมล์แค่แสนเดียวนะครับ เป็นรถของหน่วยงานปลดละวางนะครับ เพราะฉะนั้นจะเข้าเช็คศูนย์เช็คระยะตลอดเวลาอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้อง ตกใจนะครับผม ดูนะครับ แอร์เย็นเพลงดังแน่นอนครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ ระบบไฟเซ็นเซอร์แจ้งเตือนทุกจุดใช้งานได้ปกตินะครับ รับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะลูกค้าดูหัวน็อตของโตโยต้า ไม่ว่าจะเป็นโฉมใหม่โฉมเก่าน็อตต้องสีดำเหมือนกันหมดนะครับ รายละเอียดโครงสร้างประตูรถ เบาะนะครับพับไฟฟ้าไม่ใช่กระจกปรับไฟฟ้านะครับผม โอเคเบาะจะเป็นปรับแบบมือนะครับ ต่อมานะครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้ห้องผู้โดยสารนะครับผม ก็สวยๆเลยสดๆเลยครับ แบบนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ย้ำมันยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลย และที่สำคัญคือคันนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่โฉมใหม่จะมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะลูกค้า นี่ ใช้งานได้ปกตินะครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังนะครับไม่มีขยับ รถเป็นรถหน่วยงานปลดระวางสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่เก็บสัมภาระที่เก็บของให้ดู นี่ คู่นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับที่เก็บสัมภาระนะครับนี่ให้ดูเม็ดอาร์คตรงนี้ครับรถไม่เคยโดนชนท้ายมานะครับพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนรถไม่เคยกลับสีก็ขับเพิ่งถ่ายเพิ่งเข้าลูกค้าแล้วถ่ายลูกค้าดูเลยคิดดูว่าเลี้ยวแค่ไหนนะครับ ไว้ใจของเขาได้เลยซีลเดิมทางมะพร้าวนะครับจากโรงงานนะครับโตโยต้าติดรู้กันอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมยางอะไหล่ชุดแม่แรงมีให้ครบนะครับเพียงแค่ว่าฝาตรงนี้เดี๋ยวตีเอามาใส่ให้เพราะถอดออกไปจากการนะครับถอดไปล้างนะครับ ดูนะครับ นี่ สวยๆเลยเม็ดอาร์คนะครับไฟโฉบเฉี่ยวหล่อๆเลยคันนี้นะครับใครมองหาไว้ใช้งานเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะลูกค้าย้ำว่าไม่ควรพลาด นี่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับรถค่อนข้างสะอาดนะครับดูนะครับ เก็บเลยเบาะเบอร์สวยงามอันนี้ได้สปานิดหน่อยนี่คือป้ายแดงดีๆนี่เองนะครับผม ประตูข้างนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ กิ๊บแบบนี้นะครับมองหาไว้ใช้งานผมบอกว่าไม่ควรพลาดนะครับใช้งานได้จริงและเครื่องนิ่มมากลูกค้าเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ดูนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังนะครับไม่มีการขยับนะครับ เบาะเนี่ยขอสปาอีกรอบหนึ่งก็คือสวยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูเครื่องห้องเครื่องกันนะครับ ลูกค้ารอสักครู่นะครับ รับประกันนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพิ่งเข้าแล้วก็ถ่ายให้ดูเลยเลขไมล์เดิมๆนะครับแสนกว่าโลนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับลูกค้าเครื่องดูนะครับให้ดูตอนที่สตาร์ทเลยนะครับเมคอัพตุ้งชกนะครับเรียงกันสวยงามนะครับ ดูนะครับเครื่องอาจจะยังไม่ทำความสะอาดแล้วย้ำว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดทั้งสิ้นนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับจุดแต้มมาสีโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ดู เครื่องไม่มีการสั่นไม่มีควันออกมาแน่นอนนะครับผมสำหรับโฉม Toyota Altis ปี 2019 นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราสรุปรายละเอียดกันคร่าวๆอีกทีนึงนะครับผมสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับรถปี 2019 นะครับราคาเสนอขายที่ 569,000 บาทครับย้ำอีกทีนึง 569,000 บาทนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนตกอยู่ประมาณเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับผมเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมแล้วรีบโทรมาที่เบอร์ 061-193-6224 ตี๋เพชรยนต์นะพี่ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเช่นเดิมนะครับ ดูฝากระโปรงนะครับผมไอตัวสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับเอาเป็นว่าหากชอบรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านมากๆสวัสดีครับ